โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Thief Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในตอนนี้ก็มีไอ้นี่อัปเดตมานะ ไม่ใช่อัปเดตหรอก มันเป็นข้อมูลใหม่นะ ของบ้าน 102 บ้านที่เราจะไปอันขโมยเอกสารนะ หรือเปล่าวะ น่าใช่แหละ เออ น่าจะใช่ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมซื้อนี่แล้วกัน ตำแหน่งที่ปล้นได้นะ กุญแจประตูหน้าอยู่ในโรงรถนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ หลังจากค้างคาไว้ที่ part ที่แล้วเนาะ กินวิวนะครับ ผมคิดว่ามาตอนเช้าก็น่าจะได้นะ เพราะว่าผมจะบุกรุกเข้าไปเอากุญแจเลยนะ แล้วค่อยกลับมาที่หลัง เออ น่าจะ work นะแบบนี้ <laughs> 102 102 แต่ผมขับมา 112 คืออะไรวะ เขาเรียกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถลอยกันเลยทีเดียวฮะ โอเค มันอยู่โรงรถนะครับ เดี๋ยวผมบุกรุกเข้าไปเลยแล้วกัน กุญแจประตูหน้าอยู่ในโรงรถนี่ไง เดี๋ยวผมทุบเข้าไปเอาเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีระบบรักษาความปลอดภัยนะเว้ย วิ่งดีครับ เอ๋รออะไรล่ะ วิ่งดิ วิ่งดิ เฮ้ย มันล้ำขึ้นมามากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องมาซื้อนี่ก่อน ระบบรักษาความปลอดภัย โอเค เจ้าของบ้านคนหนึ่งมีปืน โอ้โห เงินเราก็ยังไม่พอที่จะซื้ออันนั้นเลย ผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วแหละ เอายังไงดี เฮ้ย เดี๋ยวผมนอนก่อนดีกว่า ประมาณเที่ยงคืน เฮ้ยแต่เที่ยงคืนเขาหลับ เขาล็อกบ้านไม่ใช่หรอ โอ้ 21:22 แล้วกัน ไม่รู้เข้ายังไงนะ มันก็ยากอยู่พอสมควรนะ มันต้องใช้กุญแจประตูหน้าอย่างเดียวเลยอะ ซึ่ง ปิดบ้านไปแล้ว คือผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะ กุญแจถึง จะอยู่ตรงนี้แต่เอาไม่ได้นะ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือเดียวมันเอาไม่ได้ แต่มันคือแสนไกล เอาไม่ได้ หรือว่าเราต้องไปปล้นบ้านอื่นก่อนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นปล้นบ้านอื่นเพื่อ โอเค ผมรู้ละ เดี๋ยวผมจะไปปล้นบ้านอื่นนะฮะ เพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อไอ้นั่น มีดตัดกระจกนะครับ แล้วก็เราจะมาตอนเช้า โอเค วิธีนี้น่าจะ work อยู่ ว่าแต่ปล้นหลังไหนได้บ้าง มีคนอยู่หรือเปล่า ง่ายเลยบ้านหลังนี้ง่ายเลย บ้านใครไม่สนแต่ว่าผมสนอย่างเดียวแค่ว่า <laughs> ขอตังค์หน่อย ไม่น่าจะมีคนอยู่นะช่วงเวลาเนี้ย ถ้าอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> ค่อยว่ากันหุย อยู่สรุปอยู่ 100% เสียงแมวลูกพี่เสียงแมว โอ้นอน อันนี้น่าจะได้ราคาแพงอยู่นะผมว่า เราค่อยเอาแล้วกัน เฮ้ยเอานี้ก่อน ขึ้นด้านบนกัน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ แต่ตรงนี้มีกีตาร์นี่ไง นี่ผมเห็นอันนี้โทรศัพท์ โอ้ยนอนอยู่เลย อย่าเพิ่งตื่นนะพี่ โอ้ยไปแล้ว โคตรลุ้น ถ้าตื่นมานี่ก็ร้องตะโกนเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมเอาวันนี้ไปด้วยแล้วกัน น่าจะได้แพงอยู่พอสมควรเลยนะ โอ้โหเสียดายมันหนักมาก หนักจริง ดีหน่อยไม่มีคน เราโลภเราโลภเดี๋ยวเราก็เข้าไปเอาทีวีอีกอัน เบาๆเบาๆเสร็จชั้นแหละ บ้านแกนะ เอ้ยทีวีอยู่ตรงไหนวะลืมเอาตรงนี้ตรงนี้ ทีวีเล็กนะฮะ เอาหมดครับไม่สนบ้านใคร ปล้นหมดไม่สนบ้านใครไปแล้วมีคนเห็น สงสัยอะไรพี่ ปกตินะ ก็ปกติดีเออ <laughs> ปกติดีไม่มีอะไรไม่ได้ปล้นเลยไม่ได้ขโมยของใคร กลับบ้านละเด้อ โอเคเดี๋ยวขายทีวีก่อน เครื่องปริ้นนี่ไง400เอาเรื่องอยู่นะ กีตาร์เดี๋ยวผมไปขายนั่นที่นั่นแล้วกัน ที่เว็บอะเว็บเถื่อน เว็บมืด ของชาวแก๊งโจรอย่างเรา แล้วเงินก็พอที่จะซื้ออันนั้นแล้วด้วยนะ มีดตัดกระจกเดี๋ยวผมว่าซื้อเลยดีกว่า หมดตูดครับจังหวะนี้ อ๋อก็คือ เรียบร้อยครับ มันจะเป็นแบบประกาศขายนะผมว่าโอเคเดี๋ยวผมเอามาเก็บไว้ก่อนแล้วกันกีตาร์เนี่ย เพราะว่าปกติมันต้องขายได้นะแต่ว่ามันขายไม่ได้ ไปกินวิว โอเคเราได้มีดตัดกระจกมาแล้วนะครับ ลุยกันเลย เปิดบ้านอยู่ไหมเปิดอยู่เปิดอยู่ มีคนอยู่เปล่า ไม่น่าจะมีใครเข้ามาหรอกมั้ง ตัดยังไงวะ นี่แหละนะไม่ได้เรียนตัดมานะ เอ้าได้แล้วเหรอ เอาง่ายจังวะ โอเคได้อันนี้มาแล้วนะครับ อะไรอะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีปืนด้วย <laughs> เราพลาดมามีหวังโดนยิงกระบาลทะลุ กระบาลแยกบอกเลย ไปแล้วจ้าอย่าเห็นนะเดี๋ยวโดนยิงกระบาลแยก แย่เลยนะแบบนี้ เราจะมาตัดตรงนี้กัน โอเคง่าย easy มาก ใครมาจอดรถน่าสงสัยแถวนี้ปะ ตำรวจตามหาละ โอเค ได้เอกสารมาแล้ว พร้อมกับเงินด้วย นี่อะไร แจกกันเหรอ เจ้าของบ้านคงจะไม่ถือปืนมายิงเราหรอกนะหวังว่านะ ยังไงต่อครับ ทำไมมีแต่คนมาส่องอะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรนะ วิ่งแล้วครับไปแล้ว <laughs> ทิ้งรถเลยครับจังหวะนี้ ไปแล้วครับ กลับบ้านอย่างสนุกสนุกสนุกอะไรวะ กลับบ้านอย่างสบายใจโอเค ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่กินวิว101ยังไงวะตรวจสอบกล้องวงจรปิดเหรอมีอะไรที่เราขายได้บ้าง ไม่มีเลยเหรอ ไม่เห็นมีเลยเฮ้ยมีเครื่องเพชรจำนวนมากเอาแล้วครับจังหวะนี้ เราจะบุกปล้นตอนเช้า พอเล่นไปนานๆแล้วก็ เริ่มมีเครื่องมือมีตัวช่วยอะไรมากขึ้นเราก็ <laughs> ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ดีกว่าตอนแรกๆเลย <laughs> ทุกทรมานมาก โอเคจอดตรงนี้น่าจะไม่มีใครสงสัยนะ หลังนี้เหรอ อันนี้คืออะไร ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ตรวจสอบยังไงอะ โอเค ย่องเข้าไปโอ้นี่เหรอ ให้ขโมยแท็บเล็ตนะครับ แต่ว่ากล้องนี่ดิ ทำยังไงอะมันมีกล้อง หนึ่งตัวนะครับ พอจะเข้าทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ จบเลยฮะ โอ้ ผมเข้าใจละ เราต้องกลับบ้านก่อนตอนนี้ กลับบ้านทางนี้ เราต้องมานี่ที่แล็ปท็อปหรือเปล่า ไม่ใช่ ไหนมามีงานขโมยภาพวาดด้วยนะครับที่101เราเรียน skill อันนี้ได้มาแล้ว อิเล็กทรอนิกส์ ใช้อุปกรณ์แฮก reset ข้อมูล ใช้อุปกรณ์แฮกเหรอ อิเล็กทรอนิกส์หนึ่งอุปกรณ์แฮกในกระเป๋า โอเคเรามาดูในอันนี้แล้วกัน นี่ไง 5,500 เยี่ยมจริงๆผมคิดว่า น่าจะยากพอสมควรเลยแหละที่จะไปนั่นนะ เดี๋ยวรับงานอันนี้ก่อนแล้วกัน รับงานเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ทุบจานกับทำลายขโมยของตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไป102แล้วกัน ง่ายเลยทีนี้ มีประตูด้วยให้มีกุญแจละ ขโมยเลยแล้วกัน ง่ายเลยครับจังหวะนี้ คีย์บอร์ดนะครับ เจ้าของบ้านได้ยินนะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีจอยหนึ่งอัน ก็ยังดีกว่าไม่มี มีออมสินด้วย หมดแล้วเหรอ แต่ว่ามีคนได้ยินเสียง ไม่น่าใช่ละน่าจะมีคนอยู่แหละ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะผมว่า ทีวีจอใหญ่ดี หยิบ ไปครับไปครับ จอใหญ่ขนาดนี้มันต้องได้เยอะแหละ นะ บ้านครับกลับบ้าน ขับรถ กลับบ้านแบบสบายใจอีกครั้งหนึ่งดูดิว่าได้กี่บาท ทีวีได้700อุ้ยอันนี้ได้1,500เลยเหรอ ขายดีไหมเนาะ แจกันเนี่ยเดี๋ยวผมลองเอาไปขายที่ไอ้นั่นดูก่อนนะ พวกแจกงแจกันนี่เดี๋ยวผม เอาไปขายที่เว็บมืดดีกว่า เผื่อว่ามันขายได้ มันดูดิแจกันขายได้ไหม โอเคสรุปขายไม่ได้นะครับ กีตาร์ไปขายด้วยเลยแล้วกัน 1,500 400 150โอเค 4,700 ละใกล้ละ โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาปล้นบ้าน101กันใช่ไหมวะน่าจะใช่แหละ ประมาณนั้นแหละมันต้องใช้ไอ้นั่น ไออุปกรณ์แฮกนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีเงินซื้อนะ ต้องเก็บอีกสักพักหนึ่งนะครับใกล้จะได้แล้วนะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย